นี่ถ้ามึงกะจะทำรวยนะมึงก็ออกไปเลย
เรื่องอาป้อมอีกแล้วเหรอ
ไม่ถามกูสักคำว่ากูอยากทำไหมระนาดเนี่ย
มึงไปนู่นแล้วจะไม่ลืมกูใช่ป่าวะ กลับมาเยี่ยมกูบ้างนะเว้ย
ไอ้ลุงคนเนี้ย กูเดานะ น่าจะพ่อมึง
ฮัลโหลครับพ่อ
น้องมาทำอะไรอ่ะ
คอลเซ็นเตอร์ส่งมาครับ
น้องกลับไปก่อนไป
ครับ
พี่หวังบอกว่าห้ามมีพยาน
เจอตัวสักทีนะมึง
ไม่ต้องห่วงนะเว้ยเอก กูจะดูแลอาป้อมเอง
เก่งแบบเนี้ย มาเป็นลูกน้องพี่ work กว่านะเว้ย มึงเลิกถ่วงเวลาเลยนะ พ่อมึงรอเจอมึงอยู่
เพียน
เอก มีอะไรบอกนะ
ลูกชายลุงเนี่ยไม่รีบเลยนะครับสงสัยกว่ามันจะมาถึงเนี่ย ลุงคงตายหาไปแล้ว
ตอนฝึกงานเขาไม่ได้สอนหรอว่าให้รู้จักถ่ายรูปเก็บหลักฐานเอาไว้ด้วย
มึงจะไปพูดใช่ไหม อะไรทำให้ลุงเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงแบบนี้เนี่ย กูรอเจอมึงใจจะขาดแล้ว
แน่ใจเหรอไอ้หวัง
เจ้าหน้าที่จะพาน้องกลับสน.ก่อน
ไม่ได้ค่ะหนูเป็นห่วงเอก
ลุงเล่นให้ฟังหน่อย ลุงนี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะรักระนาดยิ่งกว่าชีวิต